สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ช่างบัติกสิมาส่งงานอีกนะครับ มาอัปเดตงานนะครับผม พอดีขึ้นไปเมื่อวานนะครับเมื่อวานเมื่อก่อน หลังจากเมื่อวานส่งไปสี่ชุดนะครับ ผมวันนี้ก็มาขึ้นงานอีกสองชุดนะครับ ก็เพิ่งแกะลาย เพิ่งแกะลายแล้วก็ลงสีแล้วนะครับผมเหลือแต่เคลือบ แลกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นไม้ประดู่นะครับผม เหลือเคลือบแลกเกอร์นะครับ เป็นงานแกะลายกันลื่นนะครับผม งานคัดละเอียดนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไม้สักนะครับ ไม้สักแต่เหลือเคลือบแลกเกอร์คือกันนะครับผม ไม้สักก็ลายงามนะครับผม แต่ว่าไม้สักหมดหมดแล้วนะครับผม ไม้สักนี่หมดแล้ว ที่เหลือก็จะ เป็นไม้เป็นไม้ประดู่นะครับผม ไม้สักนี่เหลือชุดนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นไม้สักเก่านะครับ ไม้สักเก่าแห้งสนิท ปิดท้ายด้วยไม้ประดู่นะครับผม รอแต่ชุดล้างนะครับผม เพราะว่า สั่งชุดล้างแล้วนะครับ ชุดล้างบ่ทันได้มา น่าจะมามื้อนี้ น่าจะมามื้อบ่เกินวันสองวันนี้นะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณแฟนเพจขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามผลงานช่างบัติมานะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ โทรมาสอบถามได้นะครับผมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมบางทีก็บ่ค่อยได้ตอบ อยู่ในคอมเมนต์นะครับต้องขออภัยหลายๆเด้อครับ ขอบคุณครับ